แฟชั่นและการดูแลตัวเองเป็นเครื่องมือช่วยเสริมสร้างความมั่นใจ และแสดงออกถึงตัวตนเราได้ยังไงในชีวิตประจำวัน ก่อนไปรับชมฝากกดติดตามเล็กพัชรินทร์ให้ด้วยนะคะ หนึ่ง สะท้อนความเป็นตัวเอง การแต่งกายและการดูแลตัวเองนะคะ คือวิธีการแสดงออกถึงบุคลิก และอารมณ์ของเราได้อย่างชัดเจน เมื่อเราแต่งตัวในแบบที่เรารู้สึกว่านี่คือตัวเราช่วยให้เรารู้สึกมั่นใจแล้วก็จริงใจกับตัวเองมากขึ้นนะคะ สอง สร้างพลังผ่านกิจวัตรในการดูแลตัวเอง เช่นการล้างหน้า การแต่งหน้า การทำผม หรือว่าการใส่น้ำหอม เป็นกิจวัตรที่ช่วยเติมพลัง สร้างความรู้สึกมีคุณค่า และแสดงว่าเราเนี่ยรักตัวเองค่ะ สาม ช่วยเสริมอารมณ์ เสื้อผ้าที่พอดีตัวใส่แล้วดูดี หรือว่าเสื้อผ้าที่มีสีสันที่เราชอบ สามารถช่วยให้อารมณ์ดีขึ้น เพิ่มความมั่นใจ และส่งพลังบวกให้เราได้ตลอดทั้งวันค่ะ สี่ ส่งสัญญาณทางสังคม การแต่งตัวเป็นวิธีหนึ่งที่ใช้สื่อสารกับโลกภายนอก เช่น ลุคที่ดูเป็นมืออาชีพ ลุคสบายๆ การแต่งตัวให้เหมาะสมกับสถานการณ์ ช่วยให้เราเข้าใจบทบาทของตัวเอง และรู้สึกมั่นใจมากขึ้นค่ะ ห้า เปิดพื้นที่ให้ทดลอง การลองแต่งตัวในสไตล์ใหม่ๆ เช่นทรงผม สีลิปสติก หรือว่าเครื่องประดับ ช่วยให้เราได้สำรวจตัวเอง และสนุกกับการเป็นตัวเองมากขึ้นนั่นเองนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ไปให้เพื่อนๆด้วยค่ะ